คือมีภาพหนึ่งครับจากแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ที่ผมว่ามันมันติดตามากเลยครับ เป็นภาพทหารกัมพูชากำลังพยายามแบกร่างเพื่อนทหารที่เอ่อไม่มีชีวิตแล้วออกมาจากซากปรักหักพัง มันเป็นภาพที่บอกอะไรได้เยอะมาก แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า ประเด็นเรื่องเทคโนโลยีที่เขาใช้คำเปรียบเทียบที่เอ่อค่อนข้างแรงแล้วก็เห็นภาพชัดมากเลย เขาบอกว่ายุทธวิธีการรบของฝั่งไทยเป็นเหมือนการใช้ปืนสไนเปอร์ที่แม่นยำระดับศัลยกรรม คือเลือกเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็จัดการเลย ในขณะที่ยุทธวิธีของฝ่ายกัมพูชา ถูกเปรียบเปรยว่าเหมือนการใช้หนังสติ๊กที่เน้นยิงกราดออกไปเยอะๆ แล้วค่อยภาวนาให้โดน หรือที่เรียกกันว่า spray and pray
เป็นการสร้างภาพขาวดำที่ทรงพลังมากเลยนะคะ การใช้คำว่าสไนเปอร์กับหนังสติ๊กเนี่ย มันทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างมหาศาลได้ทันทีเลย โดยไม่ต้องอธิบายอะไรซับซ้อน
ใช่ครับ มันเป็นการวางกรอบตั้งแต่ต้นเลยว่า นี่คือการต่อสู้ระหว่างความทันสมัยกับความล้าหลัง ความแม่นยำกับความสเปะสปะ
อือฮึ
เขาลงรายละเอียดของเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ด้วย มีการพูดถึงเครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วก็กริเพนที่ใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ซึ่งแหล่งข้อมูลอ้างว่ามันมีความแม่นยำสูงมาก ถึงขนาดที่สามารถเล็งเป้าหมายได้ถึงปากกระบอกปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกตัวที่ถูกพูดถึงเยอะคือปืนใหญ่ซีซ่าที่ใช้ตอบโต้ฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา
ตรงนี้มีศัพท์เทคนิคที่น่าสนใจ คือระบบ Counter Battery ซึ่งถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ มันก็เหมือนกับว่า มีคนปาก้อนหินใส่เรา แล้วเราไม่ได้แค่หลบ แต่ระบบของเราสามารถคำนวณย้อนกลับไปได้ทันทีเลยว่า ก้อนหินนั้นถูกปามาจากตรงไหน แล้วเราก็ปาก้อนหินสวนกลับไปที่มือของคนคนนั้นได้ทันทีอย่างแม่นยำในระดับไม่กี่เมตรเลย
โห คือทำลายที่ต้นตอเลย
ใช่ค่ะ มันคือการทำลายต้นตอของการโจมตี ไม่ใช่แค่การตั้งรับความเสียหายเฉยๆ
ห้ามมันเลยชัดขึ้นไปอีก เหนือสนามรบ มีโดรนตรวจการบินอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำหน้าที่เหมือนเป็นดวงตาบนฟ้าที่มองเห็นทุกความเคลื่อนไหว ไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้เลย ซึ่งพอมีตาบนฟ้าที่มองเห็นทุกอย่างแบบนี้ มันไม่ได้กระทบแค่ยุทธวิธีในสนามรบแล้วล่ะครับ แต่มันเจาะลึกลงไปถึงใจของทหารราบด้วย
และนั่นคือจุดที่พยายามจะเชื่อมโยงไปสู่แนวคิดที่ว่า ความแม่นยำคือความเมตตาที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกค่ะ การมีเทคโนโลยีที่มองเห็นและเลือกเป้าหมายได้ชัดเจนทำให้สามารถโจมตีเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องทำลายได้จริง ๆ อย่างเช่น คลังอาวุธ บังเกอร์ หรือศูนย์บัญชาการ โดยไม่ไปยุ่งกับพื้นที่พลเรือน หรือวัดวาอารามโดยไม่จำเป็น นี่คือความพยายามที่จะจบความขัดแย้งให้เร็วที่สุด โดยสร้างความเสียหายน้อยที่สุด ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญมากในสายตาประชาคมโลก
อ๋อ เหมือนกับว่า ภาพจากโดรนและกล้องบนเครื่องบินรบที่ถูกนำมาแสดงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้ยืนยันการกระทำของตัวเอง ว่าทุกการโจมตีมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ใช่เลยค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือการใช้ข้อมูลจากโดรนในเชิงรุก ตามที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ เขาเล่าว่ามีกรณีที่ทหารกัมพูชา พยายามจะเอาอาวุธไปซ่อนไว้ในวัดหรือโรงเรียน เพื่อใช้เป็นโล่มนุษย์ แต่โดรนสามารถมองเห็นพฤติกรรมเหล่านั้นได้ทั้งหมด และเมื่อทหารเหล่านั้นกลับออกมาจับอาวุธอีกครั้ง ก็จะถูกชี้เป้าให้ปืนใหญ่ยิงโจมตีทันที มันจึงเป็นการทำลายความพยายามในการใช้พื้นที่พลเรือนเป็นเกราะกำบัง ซึ่งเปลี่ยนพลวัตในสนามรบไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกภาพตามออกเลยครับว่า ความรู้สึกของทหารที่อยู่ภาคพื้นดินจะเป็นยังไง เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มันเป็นความกดดันทางจิตวิทยาที่หนักหน่วงมาก ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นที่ สอง ที่เน้นย้ำมากๆ นั่นก็คือเรื่องของสงครามจิตวิทยา และวิกฤตศรัทธาที่เขาอ้างว่าเกิดขึ้นในกองทัพกัมพูชา
จากความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีที่เห็นได้ชัด มันนำไปสู่การพังทลายของขวัญและกำลังใจอย่างรวดเร็วและเป็นระบบเลยค่ะ
มีภาพที่สะเทือนใจมากครับ เป็นภาพทหารกัมพูชาที่ต้องหนีตายแบบไม่คิดชีวิต จนถึงขั้นต้องทิ้งศพเพื่อนร่วมรบเอาไว้เบื้องหลัง ภาพแบบนี้มันบอกอะไรได้มากกว่าความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี มันคือภาพของการพ่ายแพ้ทางจิตใจอย่างสมบูรณ์ แต่จุดที่เอ่อรุนแรงที่สุดในประเด็นนี้คือคำพูดหนึ่งที่แหล่งข้อมูลอ้างว่ามาจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกัมพูชา ที่พูดถึงทหารที่เสียชีวิตว่า เก็บศพไม่ได้ก็ปล่อยเป็นปุ๋ยไป เป็นคำพูดที่น่าตกใจมากนะครับ มันยากที่จะจินตนาการว่าทหารที่สู้ถวายหัวอยู่แนวหน้า เมื่อได้ยินคำพูดแบบนี้จากผู้นำของตัวเองจะรู้สึกอย่างไร
มันคือการทำลายสัญญาใจขั้นพื้นฐานที่สุดระหว่างผู้บังคับบัญชากับทหารใต้บังคับบัญชาเลยค่ะ ทหารในสนามรบยอมเสี่ยงชีวิตเพราะพวกเขาเชื่อว่ากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และเชื่อว่าการเสียสละของพวกเขาจะได้รับการยกย่องและให้เกียรติ แต่คำพูดที่ลดทอนคุณค่าชีวิตของเพื่อนที่ตายไป ให้เหลือแค่ปุ๋ยเนี่ย มันทำลายสายใยแห่งความภักดีและความเชื่อใจจนหมดสิ้นเลย มันเปลี่ยนคำถามในใจของทหารจากเราจะชนะได้อย่างไร ไปเป็นเรากำลังสู้ไปเพื่ออะไร
ทหารเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขากำลังสู้เพื่อใครกันแน่ ระหว่างชาติกับตระกูลผู้นำจนนำไปสู่ปรากฏการณ์ทิ้งปืนและหนีทัพ เพราะความรู้สึกว่าต่อให้สู้จนตัวตายก็เป็นแค่การตายฟรีที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า
แหล่งข้อมูลยังวิเคราะห์ต่อไปอีกนะคะว่า ความไม่พอใจที่สะสมอยู่ใต้น้ำแบบนี้ อาจปะทุขึ้นจนนำไปสู่การกบฏภายในกองทัพในอนาคตได้ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่นำมาเปรียบเทียบ เพื่อตอกย้ำภาพความสิ้นหวังนี้ให้หนักขึ้นไปอีก คือเรื่องระบบแพทย์สนามที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จะเห็นภาพฝั่งไทยที่มีเฮลิคอปเตอร์พยาบาล แล้วก็รถพยาบาลหุ้มเกราะเตรียมพร้อมรอรับผู้บาดเจ็บ แต่ในทางกลับกัน แหล่งข้อมูลระบุว่าระบบแพทย์สนามของฝั่งกัมพูชานั้นแทบจะเป็นศูนย์ คือไม่มีเลย ทหารที่บาดเจ็บทำได้เพียงนอนรอความตายในสนามรบ ภาพของเพื่อนที่ร้องโอดโอยโดยที่ไม่มีใครช่วยได้ มันบั่นทอนจิตใจของคนที่ยังรอดอยู่ให้พังทลายลงไปอีกค่ะ
เป็นภาพที่โหดร้ายมากนะครับ มันคือความสิ้นหวังที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นจริง ๆ พอเทคโนโลยีก็เหนือกว่า ขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามก็พังทลายจากคำพูดของผู้นำตัวเอง ผลลัพธ์ในสนามรบตามที่ฉายภาพให้ดูก็เลยค่อนข้างจะชัดเจน ซึ่งก็คือประเด็นที่ สาม ครับ เรื่องการเข้าควบคุมสถานการณ์ในสนามรบอย่างเบ็ดเสร็จ
ซึ่งการเป็นสรุปผลจากปัจจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งความได้เปรียบทางเทคโนโลยีและความล่มสลายทั้งจิตใจ มันถูกนำมาผูกร่วมกันเพื่อนำเสนอภาพของชัยชนะที่เด็ดขาด
ใช่ครับ แยกย่อยให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าการควบคุมนี้เกิดขึ้นในทุกมิติ ทั้งภาคพื้นดินที่สามารถยึดพื้นที่สำคัญคืนมาได้ อย่างเช่นเนิน หกเจ็ดเจ็ด แล้วก็บ้านหนองหยาแก้ว ทางอากาศก็ครองน่านฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทางทะเลก็มีการส่งเรือรบไปปิดอ่าว เพื่อตัดเส้นทางลำเลียง พูดง่ายๆก็คือกำลังจะบอกว่าสถานะณจุดนั้น คือไทยกลายเป็นฝ่ายกำหนดเกมไว้แล้ว จะเดินหน้าต่อหรือจะหยุดก็ได้ ในขณะที่อีกฝ่ายทำได้เพียงรอรับชะตากรรมเท่านั้น
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับประเด็นนี้คือ มุมมองที่พยายามจะยกระดับข้อสรุปขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเขาไม่ได้บอกแค่ว่าเราชนะเพราะว่าเรามีอาวุธที่ดีกว่า แต่เขากำลังจะบอกว่าชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะด้วยจริยธรรมในการทำสงคราม นี่คือแก่นสำคัญที่เขาต้องการจะสื่อสารออกมาค่ะ
คำว่า ชัยชนะด้วยจริยธรรม ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ มันหมายความว่ายังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
โดยพื้นฐานแล้ว จริยธรรมในการทำสงครามที่แหล่งข้อมูลพูดถึง ก็คือแนวคิดที่ว่า แม้แต่ในการต่อสู้ก็ยังมีกฎกติกาอยู่ มันคือความแตกต่างระหว่างนักมวยอาชีพที่ชกตามกฎในเวที กับการทะเลาะวิวาทข้างถนนที่ไม่มีกติกาอะไรเลย
เข้าใจแล้วครับ มันคือการรบที่ไม่ได้มุ่งหวังแค่ชัยชนะในสนามรบ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าในเชิงคุณค่าและหลักการด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการทำสงครามในมิติของข้อมูล และภาพลักษณ์ควบคู่ไปกับการปฏิบัติการทางทหารจริง ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างแยกไม่ออก
พอเรามองย้อนกลับไปจะเห็นเลยว่าเรื่องเล่าทั้งหมดที่นำเสนอ มันถูกค้ำด้วยเสาหลักอยู่ สี่ ต้น สรุปไว้ตอนท้ายได้ชัดเจนมาก ผมจะขอย้ำอีกครั้งเพื่อรวบยอดความคิดทั้งหมดนะครับ เสาต้นแรกคือแม่นราวจับวาง ก็คือการใช้เทคโนโลยีนำวิถีที่ทันสมัย โจมตีอย่างแม่นยำเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ต้นที่ สอง คือวงแตก คือภาพของทหารกัมพูชาที่ขวัญเสียหนีตายกระเจิดกระเจิง จนต้องทิ้งเพื่อนไว้ ต้นที่ สาม คือสงครามจิตวิทยา ที่น่าสนใจคือผู้นำกัมพูชาเอง กลับเป็นฝ่ายทำลายขวัญกำลังใจทหารของตนเองอย่างย่อยยับ และเสาต้นสุดท้ายก็คือกองทัพไทยคุมเกม คือบทสรุปของการเข้าควบคุมสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างเบ็ดเสร็จในทุกมิติ ทั้งหมดนี้คือโครงเรื่องที่แหล่งข้อมูลนี้สร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้ชมเกิดความมั่นใจในศักยภาพของกองทัพครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ